กี่ปากพี่ครับเนี่ย
สี่ครับ
สี่ปากโอ้โห
สองคู่
ช่างเล็กหรือว่าเป็นเองพี่โอ
ช่างเล็กครับ
ช่างเล็ก
ช่างเล็กโมดิฟายเลยอันนี้
อืม ไม่ดับเครื่องไหม ไม่ดับเครื่อง เสาไฟฟ้านะฮะโอ้โหภายใน วี พี จัดเต็มครับ มันเครื่องทางลม สวัสดีท่านด้วยนะครับผม นี่นะฮะคลิปนี้เรามาอยู่กันที่อู่ช่างยุธ หนองโพ นี่นะฮะโอ้โหเพียบ รถเยอะแยะเลย กับคันนี้ครับ hino fc9j สองร้อยสิบแรงม้าฮะ โอ้โหจัดเต็มมากๆเลย หล่อจัด ช่างไม่อยู่นะครับ ช่างยุธไม่อยู่ กระบะยาวกี่เมตรเลย
ห้าเมตรหกสิบครับ
ห้าเมตรหกมีดัมด้วย
ครับ
ดัมกี่ตัน
ดำตัวนี้ก็บอกนะจะแปดตัน
แปดตันสิบล้อเลยนี่ สิบล้อเลยพี่ดัม แปดตันนี่มันรู้สึกว่าใช้สิบล้อไม่ใช่เหรอเพราะว่าโปะ
ผมไม่แน่ใจนะ
ทำไมอะ
แปดตันหรือหกตัน
ถ้าถ้าแปดตันรู้สึกว่ามันน่า น่าสิบล้อหรือเปล่า
ได้ว่า
ยก โอ้โห โอเคพี่
เอา เอาแค่ว่า
แป๊บแป๊บ
ปล่อยลงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกปล่อยลงกันปล่อยจะถ่ายก่อน
เดี๋ยวขอดูโค้งกระบะก่อน นี่นะฮะ กระดูกนะครับกระดูกใต้กระบะ น่าจะเป็นแกนใหญ่ด้วยนะ น่าจะหกตัน น่าจะหกตันแกนใหญ่เฮ้ยหรือว่าแปดวะ มันเป็นใหญ่อยู่วะเนี่ยโอเคพี่ ลงกันเลย อีไตอีคือ พี่พี่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
บัสยังอยู่ เอาช่างเล็ก
ท่อช่างติ๊กนะครับ
ไม่ช่างเล็ก
เออดังสองร้อยสิบ
นะ
สองร้อยสิบไม่ดัง
เออ
ถ้าร้อยร้อยเจ็ดห้าดัง
คันเร่งเดิมไม่มัน เนี่ยหายใช่ปะ
วืด
หาย
มันช้า
มันไม่ไปไม่ไปดังไม่ไปไอ้นี่ดังแล้ว
เออคันเร่งเดิม
มันต้องมีกล่องหน่อยนะ
อืมต้องมีคันเร่งมือวะ เนี่ยไม่ไปดับมือถ้าเป็นปั๊มได้แล้วปั๊ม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 
เออวืด
เออหายก็มี
ดับเครื่องเลยไหม
นั่นแหละ
โอเคนี่นะฮะคันนี้ลูกค้าเอาไปวิ่งเลยครับคันนี้
ถ้าเป็นถ้าเป็นร้อยเจ็ดห้าเปลี่ยนเราพักนี่ดังลั่นเลย
คันนี้ลูกค้าเอาไปวิ่งเลยพี่มะพร้าวปะ
มะพร้าวครับ
มะพร้าว
โอ้แม่งดังอยู่เลยร้อยเจ็ดห้าดังทุกตัว
อืม อะไรดังอ๋อเรากดเบรกกดเบรกดิ ลั่นแน่ ปล่อย โอ้ ดังดีมาก
คือมันไม่มีจังหวะที่ว่าเรือแล้ว
นี่นะฮะกับ hino fc9j สองร้อยสิบ ครับเป็นกระบะดำมะพร้าวคอกยาวครับสไตล์รถล่องเลย นะฮะก็คันนี้เป็นสี ถ้ามองด้วยตาเนี่ยมันก็คือสีเหลือง สีเหลืองที่พ่นด้วยกากเพชรนะฮะพ่นกากเพชรทำที แล้วพี่แล้วเขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย สีแบบ
นี่มันเอา
เรียก
กากลุงอะเหลืองกากลุง
เหลืองกากรุ้งแล้วตัวคัสซีพี่มันเป็นสีอะไรมั่งอันนี้
สีสีส้ม ไอ้แข่งคานดำสีส้ม
อ่า
อันนี้สีดำกากลุง
ดำกากรุ้ง ทำยากไหม
ทำเมื่อพอกันหัวรถต้องขัดเหมือนกัน
อ๋อพอกัน แต่ก็เนียนเหมือนกันเนี่ย โอ้แสดงว่าตอนทำสีนี่ก็ต้องถอดจุดของลมออกถูกไหมหรือว่าไม่
ชุดนี้ไม่ได้ถอด
ไม่ถอด
ถอดเฉพาะชุดนี้
โอ้ แสดงว่าฝึก
ชุดนี้ถอดไม่ได้ถ้าถอดต้องให้เจ้าของมาถอด
อืมช่างเล็กเนาะ
ครับ
งานช่างเล็กชุดนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่นได้มั้งเนี่ย อืมนี่นะฮะ รถที่ไหนไป เจ้าของ
น่าจะอยู่ดำเนินเรื่องภาวะนี่แหละแถวนั้นแหละพี่รถมะพร้าว
โอ้ อืม คันนี้ต่อ
น่าจะดำเนิน มะพร้าวอะอยู่ดำเนิน
ต่อนานไหมกี่กี่เดือน
ดำประมาณ สามเดือนได้สามสี่เดือนดำ
สามสามสี่เดือนเลย
ดำตรงนี้นิด
นานอยู่
ท่านี้ไม่สวย ดำมันลงแรงมันมันไม่เบรกอ่ะ ค่อยๆตบค่อยๆตบอ่ะ ที่ต้องค่อยๆตบดำอ่ะ
ขึ้นเอ้ยมาขึ้นเร็วลง
เอาลงเอาลง
งบเท่าไหร่พี่คันนี้พอรู้ไหม กี่แสนกี่แสน
อะไรครับ คันนี้ โหน่าจะมี เกือบเหยียบสี่อ่ะ
เหยียบสี่อยู่นะของแต่งเยอะ อันนี้เป็นยุ่นเลยพี่เนี่ย
ใช่ครับ
ยุ่นด้วย ก็
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นด้วย
แพ้ตรงรุ่นเนี่ยหัวบนเนี่ย
ฮิโน่แท้ตรงรุ่นหกล้อ
อันนี้ พี ซี วาย ยังไม่มีขายนะอันนี้
ไม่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 
อืม
ของแท้ครับ
อืม มองมอง
มึงจะก๊อปกันแล้วเลย
มองหน้านี่มอง สมหวังเลยเหมือนคล้ายสมหวังเลยโทนสีเดียวกันเลย
อืม
สวยครับสวย
เนี่ยถ้าของแอดเพน
ท้ายท้ายแปดล้อเลยนะ
อืมใช่แปดล้อ
ถ้าของแอดเพนนะสวยเลยนะ ไอ้นั่น
อ่ะนี่นะฮะ
ไฟรีหัวขาดสองดวงไม่รู้เป็นเพราะอะไร
มาชมกันนะครับ ชมดีเทล
เป็นงี้อะไรใหม่ๆขาดทุกครั้งนี่ยังขาดเลย
ไม่ขึ้นไปดู
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ไอ้หมวกบนรู้ชื่อไหม
อะไรพี่
ไอ้หมวกบนนี่เขาเรียกว่าอะไรพอรู้ชื่อไหม
หมวกแก๊ปกันแดดนะ
หมวกแก๊ป
หมวกเก็บ
หมวกแก๊ปอืม
แอดมึงมีติ๊กเกอร์มั้งเปล่า
ติ๊กเกอร์อะไร
ติ๊กเกอร์ที่ยิงแฟดส่องแฟดอะ
คือไม่มี
น่าจะซื้อมั้ง
นี่ฮะซีเลตครับ
เออโอ้ยขึ้น
ซีชุบ
กากเพชรแม่งขึ้นดีเว้ย
แผงใต้กระจกชุบ แก้มชุบครับ แล้วก็กันชนเลสฮะแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนง่วนเฮงเป็นกรอบป้ายไฟด้วยครับ สวยจัดประหลัดไม่ได้บอก ลูกสาวประหลัดบอก
กากเพชรแม่งขึ้นไฟดีป่ะ
นี่ไงงานชุบ
มีอันไหนงานที่เบิร์
นี่ไงครับ
เดี๋ยวก็รู้
เลดบุลายหนังครับแหมสวยจัดเลยนะ
แล้วมาแชร์เอง
อืม ลายหนังนะฮะ โอ้ยสวยสวย นี่นะฮะขอบกองครับ สุดจัด ถังลมช่างเล็กครับสี่ลูกฮะ แน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยดีแน่นอนครับ ก็จะบอกว่ายังไงดี ของเดิมก็ดีนะครับแต่ว่ามัน ยังไงมันดีอยู่แล้วมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่เนาะเนี่ย ลมหมดช้าแน่ครับ ถังลมเยอะ แล้วก็มี นั่น เขาเรียกว่าอะไรนะตัวหม้อลมเบรกหม้อลมเบรกเขาใหญ่นะฮะเบรกแรงฮะจึ๊กๆเลย ประสิทธิภาพการเบรกนี่ดีแน่นอนครับ ท่อไอเสียตัวเอสครับจากช่างติ๊กบางแพ หลังเครื่องมือเลส
โอ้โหของสี่ร้อย
แหนบ
สามร้อยสี่ร้อย
แชสซีสีดำกากลุงนะฮะโอ้โห สุดจัด ต้องบอกว่าถ้าทำรถแนวเนี้ยต้องอู่ช่างยุธเท่านั้นนะ อู่อื่นยังไม่มีใครทำเลยในแนวเนี้ย สไตล์นี้ต้องอู่ช่างยุธอะ
โอ้ยเหยียบไป
ถ่ายรูปแป๊ม เนี่ยฮะ กำลังดีเลยฮะ ดัมประมาณหกตันได้ครับ
เออนี่แหละสูตร
ท้ายนะฮะนี่ พี่ตรงไม่เคยขัดนี่ปกติคันอื่นมันจะมีไฟไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะสั่งวะ
อืม
ใช่ครับ
โอ้
บัตรพับเปิด ต้องเจอโซนเนี่ย
โอ้ซัดแล้วซัดแล้วซัดแล้ว
มีมีเหลืองไหมไฟโตนี่ใส่มินิบัสให้รู้รู้เซ่กันไปเลย
<laughs>
ใส่สักยี่สิบดวง
เอาก้อยโตะเนี่ย
อ่ะแอร์ใครล่างใส่กล้องมาแล้วมา
อ๋อ แบบ
ดูไม่ยากเลยไฟโตกับโปรเฟียไอ้นี่โปรเฟีย
หรอ
สีแดงโปรเฟีย
กันโครงหน้าหลังเลยครับ นี่ฮะกันโครงหลัง กันโครงด้วยชกด้วยครับ ชกแดงๆจะไว้ใจเลยกาแล้วก็ข้างหน้านี่ ข้างหน้าก็มีกันโครงครับ ชก ด้วย
เอ๊ะ
ฮะ
เปิดแบบรถผักก็ได้นะอันเนี้ย ฝาท้ายเนี่ย เปิดแบบรถผักได้ ปากนกแก้วล็อกนี่ไอ้นี่เปิดนี่มันรถผักได้
อ๋อ อืม
ถ้าไม่สังเกตไม่รู้
ได้
มองเพลินๆนึกว่าดำธรรมดา
ฝาท้ายหนักไหมพี่
โอ้โห
ไม่หนัก
มีเนียม
อลูมิเนียมอืม
พายุอย่างเงี้ยหนักทั้งตัว
เอามือลองไหมรู้ว่าหนักไม่หนัก
ขาด
อ๋อนี่พื้นเลสเลยพี่
คือเลขครับ
พื้นเลสแผงข้างอลูมิเนียม แล้วก็ข้างหน้าพี่ไอตัว ฝาหน้านู่น
เลดหมดเลดหมดเลย
เลส อ๋อเป็นเลส อันนี้ก็เลสใช่ไหมหรือว่ามีเนียมอัน
มีเนียมมีเนียม
มีเนียม คันนี้ช่างยังพี่
ยังครับ
ยังไม่ช่าง คาดการณ์ว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ประมาณประมาณ
น่าจะตีถ้าอันนี้ผมนะห้าตันห้าตันสองห้าตันสาม
ครับ ห้าสองห้าสาม ถังน้ำมันสองห้าไหมเนี่ยพี่เนี่ย
สาม
สาม ถังยุ่นเนาะ เอ๊ะนี่เป็นถังเลดหรือว่าถัง
บอกอยู่
เลดหรือมิเนียม
เลดครับ
เลด โอ้ ถังแต่เลด อันนี้มางี้แต่ทีแรกไม่ได้ปัดเงาเพิ่ม
มาอย่างนี้เลยครับ
โอ้ อันนี้กระทะมิเนียมอันนี้ปัดเงาเองพี่หรือว่ามางี้
มาขับปัดมาแล้ว
เขาปัดมาแล้ว
กระทะอะไรก็เรียกแม่ไอ้ห่ำ ไม่พูดนะอายเขากระทะปีนี้
โอ้ ปกติก็เรียกกระทะปีเนียม Google เราคือ Google นะฮะ
หลังมีเนียมคู่
อืมคู่เลย
คู่เลยครับ
เจอเจ้าของงบก็ค่อนข้างเยอะอยู่
มะพร้าวออกที ไม่เหลือได้ไง
โอ้โหอันนี้ก็ยุ่นนะพี่เนาะ
แปะ
อืม
แปะแพ้ด้วย
อ่าแปะ แปะอยู่ที่
ใช่ไหมวะแท้มั้งแปะเนี่ย
แท้ๆห้าพันห้า
เออเพจอย่างเดียว
เท่าไหร่ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
เฉพาะตัวเพจอย่างเดียวไม่รวมกรอบ
ห้าพันห้า
อืม
นี่นะฮะห้าพันห้าครับ ตัวแผ่นอย่างเดียวนะ
แผ่นคือเพจเนี่ยเพจเพจโชว์น้องเฉพาะเพจเนี้ยไม่รวมตัวกรอบเนี้ย
อ่า อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ๋อมันมาพร้อมกระจกด้วยเหรอ
อืม อะคริลิก
อ๋ออะคริลิก ข้างในมันเป็นกระดาษหรืออะไรพี่หรือเป็นแผ่นพลาสติก
เป็นอะคริลิกก็ได้เพชร
อะคริลิกผลสี
เหรอ
พ่นสีแล้วก็ทำลายแล้วเคลือบอ่ะ
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง กระไดอันนี้ของไทยนะฮะนี่ฮะของ พี ซี วาย
เหรอ โอ้ยแล้วเสียดาย
โอ้โหนี่ฮะภายในภายในนี่ทำกี่วันนี่พี่เนี่ย
น่าจะเดือนหนึ่งภายใน
เดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้เบาะเข้าเบาะเดินไปทำใช่ไหมพี่
ใช่ครับบอร์ดเดิมครับ
หุ้มหนังใหม่เนาะ อืมงบเท่าไหร่พี่พอรู้ไหม
ภายในน่าจะ
ประมาณสัก
หมื่น หมื่นนิดๆ
อืมอันนี้ร้านที่ทำใช่ไหมพี่ อนุรักษ์ศิลป์ราชบุรีฮะ ประมาณนี้นะครับ ภายใน
จะให้ไฟมันลงไอ้นี่แหละลงพื้นแล้ว
ลงเลย เออ ไอ้หลัวดำแปดตันจริง รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าหกตันนั้น
เออ
ขึ้นนะ
ในมือพอดี
เดี๋ยวเขาขึ้นนะ
เดี๋ยวพอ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  ขอขึ้นหน่อย
อืม
ก็พอแล้ว
โอ้โหขึ้นยากไหม ขึ้นเกียร์
ไม่อยากไม่มีการ
อืม
แล้วก็ของโบเปีย
ดูแค่นี้พอฮะ นี่ฮะพื้นประมาณนี้ฮะ หมวกครับนี่
นี่เป็นพวก
โอเคจบแค่นี้พอ ขึ้นยากฮะไม่ต้องดู
ว่า กระบะสูงอันนี้นิดนะแล้วลู่ลมทรงมันจะสูง หมวกมันจะได้ทรงสูงเนี่ยอันนี้กระบะเตี้ย
โอเคประมาณนี้นะครับ เบอร์ครับช่างยุธ หรือ Facebook อูช่างยุธ หนองโพครับ อันนี้คือนะฮะ
แต่ก่อนมันมี ไอ้พวกมันดักอยู่บนลม ก็เลยไปเขาไม่มีเรียนอะไรเขาทำให้เยอะ
สวยจัดเลยอะ
ไม่ได้มันติดเตอร์เลย เสียรถก็เลย รู้ว่า ให้มันวิ่งอ่ะพี่ก็ติดสองข้าง ข้างในข้างหนึ่งนะติดข้างหนึ่ง อย่างนี้มัน
ติดต้องแบบชิดนี่อยู่เลยล่ะ
ติดเนี่ยเสียงอย่างนี้ที่ไปก็ได้เนี่ย ให้ติดกลัว มันจะไม่อย่างนี้มันงอเด็ก หรือไม่ก็แยกข้าง
ภายในครับ
แยกข้าง
สวยจัด สวยจริงๆนะ กลางคืนนี่มันไฟสวยมากฮะ รถสีเหลืองไฟก็โทนสีเหลือง